สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยังไม่ได้พาไปชมสวนเลยนะคะในประมาณสองสามวันนี้ยังไม่ได้พาเดินไปชมเลยนะคะ ก็จะเป็นไม้กระถางสี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวน่าจะเป็นเย็นๆนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ คลิปน่าจะลงพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพาไปเดินชมแม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีกระถางสี่แบบล้วนๆมาให้เลยนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่สามต้นร้อยนะคะ แต่ตอนนี้จะเหลือพันเดียวนะคะ คือ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูดูแป๊บหนึ่งเหลือพันอ่า สามต้นร้อยจะเหลือเป็นลูกไม้นางกิรินีนะคะสามต้นร้อยก็นี้ไก่สุดสงวนหมดเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่สนใจนะคะ เดี๋ยวรอโตอีกนิดนึงนะคะ น่าจะยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่ายังเพิ่งใส่ไปไม่นานนะคะ โอเคค่ะ ถ้ามีแบ่งแล้วหนูจะมาแจ้งนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สั่งกี่ต้นก็ได้นะคะ ค่าส่งจะอยู่ที่ สามสิบบาททั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ รอบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ อ่าห้าสิบก็มีนะคะห้าสิบ แปดสิบนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มีน่าจะมีสองร้อยมาประมาณหนึ่งต้นนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ลมกำลังเย็นๆนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ ตอนนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวไปไล่ดูกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกไม้นางกิรินี อันนี้จะสามต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ หรือถ้าใครสั่งต้นเดียวก็จะได้ต้นละสามสิบห้าบาทเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกไม้นางกิรินีนะคะ ลูกไม้เขาเป็นแบบนางกิรินีผสมตัวเองนะคะ หนูผสมเกสรซึ่งโอกาสติดมันยากมากนะคะ เพราะว่า เกสรมันบานไม่พร้อมกันนะคะ ตัวผู้ตัวเมียในหนึ่งฝักนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะคะ อันนี้สามต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นเดียวสามสิบห้าบาทค่ะ อ่าต่อไปมาดูห้าสิบบาทนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ มีกวนอิมนะคะห้าสิบบาทนะคะ วันนี้ลืมหยิบปีกนางฟ้ามาอีกนะคะ ปีกนางฟ้าก็ห้าสิบนะคะ ให้ไปเท่ากันเลย ปีกนางฟ้ากับกวนอิมเผื่อใครจะไปปลูกด้วยกันก็ได้เหมือนกันนะคะ มันต่างกันแค่ตรงก้านนะคะ ปีกนางฟ้า กับกวนอิมค่ะ อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นหนุมานนะคะหนุมานออกศึกนะคะห้าสิบบาทนะคะหนุมานออกศึกหนุมานจองถนนก็ห้าสิบนะคะ วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้หยิบออกมานะคะ อาจจะอยู่ในบ้านนะคะนี่ค่ะ หนุมานออกศึกหนุมานจองถนนต้นละห้าสิบบาทนะคะอันนี้ออกศึกค่ะฮกหลงนะคะฮกหลงต้นละห้าสิบเหมือนกันนะคะ พี่ๆทำกันมาเยอะ เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะฮกหลง ก็อีกตัวหนึ่งที่กัดชมพูเหมือนกันกับฮกหลงคือเพชรพันล้านนะคะ ก็ต้นละห้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะ อีกไม่นานก็กัดแล้วนะคะหลอดใหม่กำลังมาค่ะ ตาละแม่กุสุมานะคะอันนี้เป็นนี่ค่ะสีชมพูนะคะตาละแม่กุสุมาห้าสิบบาทค่ะตาละแม่กุสุมา อ่าวันนี้มีกวนอิมแล้วก็มีกวนอูด้วยนะคะกวนอูก็ห้าสิบค่ะ กระถางสี่นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ กำแพงแสนนะคะห้าสิบบาทค่ะกำแพงแสนจะเป็นเปิดๆนะคะมีเม็ดขาวแบบนี้ค่ะ สาวนะคะสาวมีวันนี้มีมาสองสาวนะคะคือสาวสันอันนี้สาวโพธารามนะคะสาวโพธารามกัดขาวนะคะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะสาวโพธารามห้าสิบบาทนะคะ ยังไม่หมดนะคะห้าสิบบาทยังมีอีกนะคะมีสาวสันกำแพงนะคะอันนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะสาวสันกำแพง นี่นะคะ ก็มีสำรองนะคะ ที่หนูคัดออกมาก็จะเป็นตัวอย่างในแต่ละต้นนะคะแต่ว่ามีสำรองอยู่นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นนางกิรินีเทวีนะคะจะกัดชมพูค่ะอันนี้นางกิรินีเทวีตับนางสงกรานต์อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ตับพุทธประวัตินะคะมีม้ากันทกะค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะม้ากันทกะโตสวยมากนะคะมันจะกัดสีอีกนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นนพเก้าแต่ว่าเป็นแบบแผงนะคะแผงคือไม่เหมือนต้นแม่เพราะว่าปกติต้นนพเก้าจะต้องมีป้ายด้วยนะคะอันนี้จะเหลือแค่แดงกับเขียวนะคะแต่ใบแข็งสวยนะคะหนูชอบอันนี้เหมือนกันอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะนพเก้าแผง แล้วก็จะมีมัคควาลังสรรค์นะคะ นี่ค่ะห้าสิบเหมือนกันค่ะมัคควาลังสรรค์แต่อาจจะป้ายไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ก็ป้ายอยู่นะคะนี่ค่ะห้าสิบบาทค่ะอันนี้เป็นไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวายก็จะกัดประมาณนี้แหละค่ะนี่ค่ะหน้าประมาณนี้นะคะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะไก่ฮาวาย อันนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะแต่แบบที่ไม่ด่างนะคะอันนี้ไม่ด่างไม่ด่างหนูให้ไปห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทรากทะลุแล้วเรียบร้อยนะคะห้าสิบบาทค่ะ ค่ะห้าสิบจะมีประมาณนี้นะคะแต่ถ้ามีเพิ่มเติมหนูหนูคั่นให้นะคะต่อไปเราจะไปดูแปดสิบกันนะคะแปดสิบ เดี๋ยวค่อยๆอันนั้นก่อนนะคะ แปดสิบบาทนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะสีปาดนะคะสีปาดเดี๋ยวหนูจับให้ดูนี่สีปาดเป็นทรงใบยาวแบบนี้นะคะพื้นจะกัดชมพูเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะสีปาด อันนี้จะเป็นเรือนหลวงนะคะเรือนหลวงก็แปดสิบนะคะเดี๋ยวจะกัดชมพูหมดเลยนะคะชมพู เป็นไม้กัดสีค่ะตอนเด็กอาจจะยังกัดช้าหน่อยนะคะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวก็กัดแล้วนะคะเริ่มมีเม็ดชมพูชมพูมาแล้วค่ะอันนี้แปดสิบบาทนะคะชื่อว่าเรือนหลวงนะคะ แล้วก็กระแจะจันนะคะกระแจะจันนี้ค่ะเริ่มกัดแล้วเหมือนกันอันนี้ให้ไปที่แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะกระแจะจัน นี่ค่ะหลอดใหม่กำลังมานะคะก็ฟอร์มที่ส่งจะประมาณนี้นะคะก็ถ้าอาต้นในคลิปไปแล้วก็ยังมีสำรองอยู่นะคะ ต่อไปอันนี้สวยมากนะคะฟอร์มกำลังสวยเลยคือพญาพันวังนะคะนี่ค่ะพญาพันวังแปดสิบบาทค่ะ กัดแดงมาแล้วนะคะพญาพันวังต้นกำลังสวยเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไซส์กำลังแบบไปเปลี่ยนกระถางอัพกระถางได้สวยๆเลยนะคะแปดสิบบาทค่ะพญาพันวัง ต่อไปเป็นสีบุรีรัมย์นะคะก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ให้ไปแปดสิบบาทนะคะทรงใบจะสวยแบบนี้นะคะคือทรงใบแบบบอนเก่าบอนโบราณนะคะนี่ค่ะ ต่อไปเป็นอันนี้อัมพรนะคะอัมพรนี่ค่ะ อันนี้เขาจะเป็นไม้แบบว่าทรงกลางๆนะคะก้านสวยใบดกนะคะอันนี้แปดสิบบาทนะคะอัมพร อ่าเดี๋ยวหนูขั้นเจ็ดสิบให้ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้คือม่านนางพิมพ์นะคะก็กำลังเริ่มกัดสีนะคะสีชมพูหวานๆแบบนี้ค่ะลากทะลุนะคะอันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะม่านนางพิมพ์ใครสนใจต้นไหนจดชื่อไว้ได้เลยนะคะส่วนใหญ่แล้วจะมีสำรองนะคะเพราะว่าหนูเช็คจำนวนก็คร่าวๆไว้เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวถ้าอันไหนขาดเหลือยังไงหนูก็จะไปเช็คให้อีกทีนะคะม่านนางพิมพ์ค่ะต่อไปเราไปที่แปดสิบกันต่อนะคะเจ็ดสิบจะมีมาต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ซับเศรษฐีนะคะซับเศรษฐีนี่ค่ะ ซับเศรษฐีก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็สิบบาทนะคะ นี่ค่ะกัดมากกัดน้อยแล้วแต่ต้นนะคะประมาณนี้แต่ว่าเริ่มกัดนะคะไซส์ที่หนูส่งก็จะเป็นเริ่มกัด เนี่ยค่ะ ต่อไปจูกัดเหลียงนะคะจูกัดเหลียงแปดสิบบาทนะคะนี่ค่ะ จูกัดเหลียงแปดสิบ แล้วก็วันนี้มีม้ามาอีกหนึ่งอย่างนะคะชื่อม้าเฉียวนะคะม้าเฉียว เริ่มกัดแล้วเหมือนกันนะคะม้าเฉียวให้ไปที่ แปดสิบบาทนะคะม้าเฉียว ใบสวยนะคะเป็นคลื่นเดี๋ยวจะกัดแดงข้างในนะคะถ้าใครติดตามนะคะก็หนูจะพาชมแม่พันธุ์อยู่นะคะ ก็อันนี้มาให้ดูกระถางสีนะคะเพราะบางทีเอ่อพี่ๆดูแล้วก็ตาลายนะคะเพราะว่าพาชมแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็พาชมต้นลูกด้วยนะคะก็เลยทำคลิปแยกออกมาเป็นกระถางสีแบบว่าให้คัดสรรกันแบบว่าเลือกกันแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวก็ใครรอคลิปชมสวนก็เดี๋ยวมีเหมือนเดิมนะคะช่วงนี้ มีงานวัดในหมู่บ้านนะคะก็อาจจะมาไม่บ่อยเท่าไหร่นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวหนูก็จะตัดคลิปงานวัดมาให้ดูด้วยนะคะเพราะว่าที่สวนเอาบอนไปสมทบทุนนะคะให้เด็กๆขายด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น อ่าเป็นราคาหนึ่งร้อยแล้วนะคะคือองคุลิมานนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะก้านแข็งนะคะอันนี้เริ่มกัดสีแล้วค่ะ นี่ค่ะ องคุลิมานค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชวนคุยไปด้วยนะคะเดี๋ยวเบื่อนะคะอันนี้ไปค่ะไปดูหนึ่งร้อยกันต่อนะคะ หนึ่งร้อยนี่นี่เลยนะคะกัลยานะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่แล้วก็จะมีวาสุกีนะคะสีชมพูตับเรือพระที่นั่งค่ะทรงใบหอกหน่อยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะนางสุชาดานะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะนางสุชาดาตับ อ่าตับพุทธประวัตินะคะอันนี้ อันนี้จะเป็นเมฆพับนะคะก้านดำพื้นออกน้ำตาลนะคะเข้มๆเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะเมฆพับเป็นบอนโบราณนะคะตัวนี้ คังจินดานะคะอันนี้ก็ชื่อดีนะคะใบดกนะคะพันธุ์นี้หนูสังเกตดูต้นแม่เขาก็ใบดกนะคะอันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะคังจินดา ต่อไปอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้แดงกำมะหยี่แล้วกันนะคะกระดูกดำอันนี้ก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ พันดาวนะคะใครชอบไม้แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะกัดจุดถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าวันนี้หนูมีไก่มงคลมาด้วยนะคะเป็นไซส์หนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทก็เริ่มกัดหน้ามาแล้วนะคะเพียงแต่ว่าต้นเขายังไม่สูงมากแต่ก็ประมาณนี้ค่ะประมาณ เอ่อเขาเรียกอะไรสิบห้าเซนได้นะคะสิบ สิบห้าเซนนะคะหนูไม่ได้วัดแน่นอนถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะไก่มงคลค่ะหนึ่งร้อยบาท ต่อไปจะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะคุ้มทรัพย์มันจะออกสีแบบไม่แดงนะคะมันออกส้มๆผสมแดงแดงนะคะบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะสีประมาณในกล้องเลยนะคะเป็นกล้องสดนะคะ กล้องสดสีก็จะไม่ได้แต่งสีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวหนูมูไปฝั่งนู้นก่อนนะคะเอื้อมไม่ถึงต่อไปวันนี้มีลูกไม้มาอีกต้นหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นลูกไม้แบบคล้ายๆหน้าคล้ายๆไก่นะคะเนี่ยค่ะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะใบออกมันน่าจะแบบใบหยักๆนิดนึงด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหนูตั้งให้มันเป็นลูกไม้ไก่แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยสวยนะคะหน้าสวยมาก แล้วก็ นะคะดูก่อนนะคะมี แล้วก็มีแสงกระประพฤกษ์นะคะแสงกระประพฤกษ์ก็ยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะแสงกระประพฤกษ์สวยนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ไก่อีกตัวหนึ่งไก่มะเหสวนนะคะอันนี้ก็จะเริ่มกัดแล้วเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะลมแรงหน่อยนะคะวันนี้ นี่ค่ะรัตนพลนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะรัตนพลเป็นบอนเก่านะคะตัวนี้จะเป็นไม้แบบออกแนวกระดูกหน่อยนะคะกระดูกเขาจะเข้มๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตาละแม่นะคะเป็นตาละแม่จันทาค่ะตัวนี้นะคะอันนี้ก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสีแจ่มมาก เพชรมณฑลนะคะเพชรมณฑลก็หนึ่งร้อยบาทนะคะสีแดงๆเดี๋ยวเขาจะกัดข้างในด้วยนะคะกัดอีกนะคะนี่ค่ะเพชรมณฑลหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้เท้าจันทชนนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะเท้าจันทชนเอาลมมาใหญ่แล้วนะคะเท้าจันทชนหนึ่งร้อยค่ะต้นสวยแล้วนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นพิษณุโลกนะคะพิษณุโลกให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ลายสวยนะคะสีแจ่มสวยอันนี้ค่ะทรงใบเก่าโบราณนะคะอันนี้ เอาเอาอ๋อใบมันอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีขุนขจรเดชนะคะขุนขจรเดชให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะตัวนี้เป็นไม้โบราณเหมือนกันนะคะไม้เก่าค่ะอันนี้ขุนขจรเดชค่ะ อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะหนุมานเชิญธงนะคะ ทรงใบเขาจะยาวๆแบบนี้ค่ะนี่ค่ะให้ดูด้านข้างด้วย อันนี้จะเป็นเมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่หนูให้ไปที่ อันนี้ให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ฟอร์มสวยมากนะคะ ใบกลมค่ะอันนี้นะคะ เมืองใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีนิลซับด้วยนะคะ นี่เลยหยิบมาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ โอ้ลมตีของหนูไปคนละทิศคนละทางหมดแล้วเนี่ยค่ะ นินซับนะคะ หรือนิลซับเนี่ยค่ะ หน้าประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นไม้ใหม่เมื่อปีที่แล้วนะคะ จดทะเบียนเมื่อปีที่แล้ว นิลซับนะคะ อันนี้ให้ไป เอาไป เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบมีต้นเดียวนะคะอันนี้ ต่อไปเทพธิดานะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เทพธิดา อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ สวยมากนะคะ ก้านออกดำๆ พื้นตอนแรกจะเขียวนะคะ แล้วก็กัดชมพูค่ะ ใบแข็งค่ะนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทพธิดา ต่อไปเป็นสีม่วงนะคะ ชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะ เส้นใบขาวนะคะ พื้นกัดม่วงเม็ดก็ออกม่วงๆด้วยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ม่วงจรัสสกุลนะคะ อันนี้สวยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชร อันนี้หนูให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากนะคะนี่ ต่อไปอินทราลังสรรค์นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเป็นบอนเก่าแล้วคอค่อนข้างหายากนะคะ ง่าแบบอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อธิบายไม่ถูกนะคะ สีแบบเหลือบๆนิดนึงนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อินทราลังสรรค์ แล้วก็มีนาลีบุรพาด้วยนะคะ นาลีบุรพาจะให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะตัวนี้นะคะ นาลีบุรพาค่ะ ต่อไปมีบางใหญ่ด้วยนะคะ บางใหญ่ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะคะ ฟอร์มสวยนะคะ บางใหญ่ เนี่ยค่ะ ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ชื่อว่าดุสิตธานีนะคะ ก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดุสิตธานี ค่ะ วันนี้ก็มีมาประมาณนี้นะคะ กระถางสีที่หนูรวบรวมมาได้นะคะ ก็ยังไม่ครบทุกสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปมาให้เรื่อยๆนะคะ ก็จะแทรกไปกับการชมสวนนะคะ เพื่อให้พี่ๆเห็นว่าต้นแม่โตมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีดูต้นต้นลูกกระถางสีบางทีก็ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ใครสนใจพันธุ์ไหนก็โทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หรือเบอร์ที่หนูขึ้นให้ตลอดคลิปได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้อ๋อแล้วก็ถ้าใครแบบว่าทักไลน์มาแล้วหนูไม่อ่านสักทีข้ามวันอย่างนี้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วหนูจะตอบไลน์เร็วอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ตอบแสดงว่าบางทีไลน์ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนโทรมาบอกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจพันธุ์อะไร ถ้าไม่ตอบไลน์ข้ามวันอย่างเงี้ยค่ะ โทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมดก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ